อาร์เซนอลกลายเป็นทีมชั้นนำ ที่ไม่ว่าจะมองมุมไหน อาร์เซนอลก็ก้าวขึ้นสู่สถานะทีมชั้นนำของวงการฟุตบอลไปแล้ว เรามาดูข้อมูลที่บอกถึงความสำเร็จของพวกเขากันครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง HYDROSPORT ที่จะมาวิเคราะห์เรื่องราวฟุตบอล ให้เพื่อนๆได้รับชมกัน แม้อาร์เซนอลจะจบอันดับรองแชมป์เป็นปีที่ สอง ติดต่อกันให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ แต่ฤดูกาลนี้คะแนนรวมของพวกเขาขยับขึ้นจาก แปดสิบสี่ เป็น แปดสิบเก้า ซึ่งคะแนนแค่นี้ก็เคยเพียงพอที่จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ถึงครึ่งหนึ่งในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมาเลยทีเดียว และหากมาดูกันที่สถิติ ผลต่างประตูของอาร์เซนอลก็เพิ่มขึ้นจาก สี่สิบห้า เป็น หกสิบสอง ซึ่งนั่นเทียบเท่ากับแมนเชสเตอร์ซิตี้เลย ขณะที่ผลต่างประตูที่คาดหวัง พุ่งสูงขึ้นถึงครึ่งลูกต่อเกมเป็น สี่สิบแปดจุดเก้า ซึ่งถือว่าดีที่สุดในลีกแบบสบายๆเลย อาร์เซนอลไม่ได้เป็นแค่ทีมลุ้นแชมป์อีกต่อไป แต่ตอนนี้พวกเขาก้าวมาเป็นทีมชั้นนำของลีกอย่างแท้จริงแล้ว ความน่าสนใจของการยกระดับฟอร์มทีม มันอาจไม่ได้มาจากการเปลี่ยนแปลงแท็กติกที่มากมาย แม้พวกเขาจะมีการลองแผนการเล่นใหม่ๆ และมีนักเตะหน้าใหม่เข้ามาในตำแหน่งสำคัญตลอดทั้งฤดูกาล แต่กลายเป็นว่าสไตล์การเล่นของอาร์เซนอลในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ ยังคงใช้รูปแบบการเล่นที่ประสบความสำเร็จในฤดูกาลที่แล้ว เพียงแต่คราวนี้พวกเขาเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมเหนือชั้นกว่าเดิม หากดูที่เกมรุก อาร์เซนอลยังคงเน้นการครองบอลและใช้ระบบ สี่ สาม สาม เน้นการบีบพื้นที่แคบๆด้านหลัง แต่กางออกด้านกว้างในพื้นที่สุดท้าย รูปแบบเหมือนกรวยกลับด้านคว่ำ ส่วนเกมรับ อาร์เซนอลใช้ระบบ สี่ สี่ สอง ที่เน้นการบีบพื้นที่ตัดทางบอลของคู่แข่งด้วยแนวรับสูง และการประกบตัวผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามอย่างรวดเร็วตรงกลางสนามซึ่งทั้งหมดนี้ล้วนเป็นสิ่งที่แฟนบอลคุ้นเคยกันดี แทนที่จะเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ฤดูกาลนี้กลับกลายเป็นการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์ที่แยบยลแต่สำคัญ การตัดสินใจของมิเกลอาร์เตต้าเมื่อสองฤดูกาลก่อน ที่ดันเบนไวท์เซนเตอร์แบ็กไปเล่นเป็นแบ็กขวาเพื่อช่วยสนับสนุนการขึ้นเกมรุกของมาร์ตินโอเดการ์ดและบูกาโยซาก้ากลายเป็นจุดเปลี่ยนของทีมเลย ในฤดูกาลนี้ อาการบาดเจ็บและการขาดหายไปของนักเตะฝั่งซ้าย ส่งผลต่อการปรับสมดุลในทีมทำให้เกมรุกของอาร์เซนอลเน้นไปทางด้านขวามากขึ้นค่อนข้างชัดเจน หากดูจาก heatmap เราจะเห็นว่าอาร์เซนอลครองบอลในพื้นที่ครึ่งขวาระหว่างแนวรุกมากกว่าทีมอื่นๆชัดเจน ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มาร์ตินโอเดการ์ดกับบูกาโยซาก้าสองตัวเก่งเล่นเชื่อมเกมกัน แต่สิ่งที่สำคัญมันไม่ใช่แค่จำนวนการครองบอลที่เยอะ แต่คือพวกเขาสร้างสรรค์อะไรจากการครองบอลนั้นต่างหากครับ ฤดูกาลที่แล้ว อาร์เซนอลเริ่มเน้นการครองบอลผ่านโอเดการ์ดและซาก้ามากขึ้น แต่ตัวสร้างสรรค์เกมรุกหลักๆอยู่ที่ฝั่งซ้าย โดยโอเล็กซานเดอร์ซินเชนโก กรานิตชาก้า และกาเบรียลมาติเนลี จะเติมเต็มเกมรุกจากด้านข้าง คอยเปิดบอลให้ผู้เล่นเติมเกมจากฝั่งขวาเข้าทำประตู แต่ฤดูกาลนี้ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปอย่างมาก อาร์เซนอลไม่ได้เล่นบอลจากฝั่งขวามากขึ้นเท่านั้น แต่บอลจากฝั่งขวายังสร้างโอกาสได้มากกว่าฝั่งซ้ายอีกด้วย และหากดูชาร์ตนี้ ลูกศรสีแดงชี้ไปยังพื้นที่ที่การผ่านบอลของอาร์เซนอลสร้างความอันตรายมากกว่าค่าเฉลี่ยของลีก โดยวัดจากความน่าจะเป็นที่บอลจะกลายเป็นประตูภายใน สามสิบ วินาทีหลังจากการผ่านบอลนั้น มันทำให้เห็นว่าปีกขวาของอาร์เซนอลอันตรายกว่าเดิมมากในฤดูกาลนี้ ขณะที่ปีกซ้ายลดความอันตรายลงจนเข้าใกล้ค่าเฉลี่ยสีเหลืองของลีก หากโฟกัสไปที่พื้นที่ด้านขวา เราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงทิศทางการโจมตีเมื่อเทียบกับฤดูกาลที่แล้ว เดิมที การผ่านบอลจากโซนนี้ มักมุ่งตรงไปยังกรอบเขตโทษ แต่ในฤดูกาลนี้กลับเปลี่ยนทิศทางการผ่านบอลจากด้านในออกไปที่มุมกรอบเขตโทษแทน อาร์เซนอลไม่ได้เล่นแบบเดิมที่โยนบอลจากปีกเข้ากลาง แต่ใช้พื้นที่กลางสนามเป็นตัวเชื่อมเกม หมุนเวียนบอลออกไปที่ปีกอีกครั้ง และนี่อาจทำให้เห็นว่ามิเกลอาร์เตต้ากำลังพัฒนาแท็กติกที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง ซึ่งอาจจะแตกต่างไปจากแนวทางของเป๊ป กวาร์ดิโอลา ความแตกต่างนี้เห็นได้ชัดจากรูปแบบการต่อบอลของทั้งสองทีม แมนเชสเตอร์ซิตี้เน้นการหมุนเวียนบอลจากริมเส้นฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่งในแนวรุก แต่อาร์เซนอลในฤดูกาลนี้ พวกเขาลดการเล่นแบบนั้นลง เน้นการเล่นบอลสั้นๆร่วมกันบริเวณกรอบเขตโทษแทน อาร์เซนอลมักจะพาบอลขึ้นทางริมเส้น ช่วยให้เบนไวท์มีเวลาเติมเกมขึ้นสูงทางด้านขวา เพื่อเชื่อมกับโอเดการ์ดและซาก้า พวกเขาเล่นบอลสามเหลี่ยมสั้นๆกันไปเรื่อยๆ จนกว่าจะสามารถแทงบอลทะลุแนวรับได้ รูปแบบเกมรุกที่เป็นเอกลักษณ์ของอาร์เซนอลในฤดูกาลนี้ คือการแทงบอลทะลุช่อง ไปยังผู้เล่นที่วิ่งอยู่ริมกรอบเขตโทษฝั่งขวา และผู้เล่นคนนั้น ก็จะพยายามจ่ายบอลกลับมาให้เพื่อนที่วิ่งเข้ามาในกรอบเขตโทษ เพื่อทำประตู หากดูจากสถิติแอสซิสต์จากลูกโอเพนเพลย์เราจะเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงรูปแบบเกมรุกของอาร์เซนอลที่ชัดเจน ฤดูกาลที่แล้ว อาร์เซนอลมักจะโจมตีจากด้านซ้ายไปขวา แต่ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ นี้ พวกเขามักจะโจมตีจากด้านขวาเป็นหลัก การเปลี่ยนรูปแบบเกมรุก ส่งผลต่อบทบาทของผู้เล่นแต่ละคนอย่างชัดเจน ฤดูกาลที่แล้วโอเดการ์ดมีโอกาสยิงเองมากกว่าการแอสซิสต์ แต่ฤดูกาลนี้ บทบาทของเขาเปลี่ยนไปเลย จากตัวจบสกอร์เป็นตัวปั้นเกม โดยมีโอกาสยิงเองน้อยลงครึ่งหนึ่ง แต่แอสซิสต์กลับเพิ่มขึ้น ส่วนทางฝั่งซ้าย เลอันโดร ทรอสซา ตัวเลขกลับกันเลย หลังย้ายมาจากไบรตันกลางฤดูกาลที่แล้ว เขายิงได้หนึ่งประตูและสิบแอสซิสต์ แต่ฤดูกาลนี้ทรอสซายิงไปแล้ว สิบสอง ประตู และแอสซิสต์ไปแค่ครั้งเดียวเท่านั้น การเน้นเกมรุกด้านขวา ไม่เพียงส่งผลต่อการสร้างสรรค์โอกาสเท่านั้น การเล่นบอลสั้นๆ ในพื้นที่แคบๆบริเวณริมเส้น ยังช่วยแย่งบอลคืนได้ง่ายขึ้น บังคับคู่แข่งให้เสียเตะมุม และเสียลูกทุ่มบอลที่เป็นตัวช่วยในการเข้าทำอีกด้วย ประตูหลายลูกของอาร์เซนอลในฤดูกาลนี้ มาจากการเปิดเตะมุมโค้งเข้าไปในกรอบเขตโทษในระยะหกหลา และรูปแบบการโยนบอลยาวเข้าทำที่ชาญฉลาดตามแนวกรอบประตู การเพรสซิ่งแย่งบอลกลับเร็วบริเวณริมเส้น เป็นอีกส่วนสำคัญที่ทำให้เกมรับของอาร์เซนอลแข็งแกร่งขึ้นอย่างมาก พวกเขาบีบให้คู่แข่งติดอยู่ในพื้นที่มุมธง บังคับให้คู่แข่งต้องจ่ายบอลสวนกลับขึ้นมาทางตรงกลางสนาม ซึ่งดีแคลนไรท์จะคอยตัดเกม และยังมีกาเบรียล กับวิลเลียมซาลิบาที่ยืนเป็นแนวรับคอยเก็บตกอยู่ โดยรวมแล้วอาร์เซนอลเสียไปเพียง ยี่สิบเก้า ประตูในฤดูกาลนี้ ซึ่งเป็นจำนวนน้อยที่สุดในพรีเมียร์ลีก ลดลงจากฤดูกาลที่แล้วที่เสียไป สี่สิบสาม ประตู การพัฒนาเกมรับไม่ได้ขึ้นอยู่แค่การเพรสซิ่งสูงเท่านั้น แม้การเพรสซิ่งสูงของอาร์เซนอลจะลดลงเล็กน้อยในฤดูกาลนี้ แต่จุดเด่นที่การเพรสซิ่งของพวกเขาดีขึ้น คือบริเวณริมเส้นฝั่งขวา อาร์เซนอลประสบความสำเร็จอย่างมากในฤดูกาลนี้ ยืนยันสถานะทีมชั้นนำของยุโรปไปแล้ว กลยุทธ์ใหม่ที่เน้นปีกขวา ส่งผลต่อผลงานทั้งเกมรุกและเกมรับ รวมไปถึงการเตะลูกตั้งเตะที่เฉียบคม ยิ่งไปกว่านั้น ทีมยังมีศักยภาพพัฒนาต่อไปได้อีกหลายปี ด้วยอายุของนักเตะที่ยังอายุน้อย อาร์เซนอลยังคงค้นหาวิธีพัฒนาทีมอยู่เสมอ และในฤดูกาลหน้า พวกเขาจะกลับมาในฐานะทีมเต็งแชมป์ได้อย่างแน่นอน ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้ กดไลค์และกดติดตามช่อง นอกจากนี้อย่าลืมเปิดการแจ้งเตือนด้วยกระดิ่ง เพื่อไม่ให้คุณพลาดเนื้อหาใหม่ๆ เจอกันในคลิปหน้าครับ